วันนี้เราจะไป paris กันนะครับ โดยที่เราจะนั่งรถไฟไป รถไฟเป็นรถไฟ high speed ชื่อว่าทาลิสนะครับ ซึ่งกำลังจะเข้ามาที่สถานีรอตเทอร์ดัม เราจะขึ้นทางนี้แหละครับไป
Jullie hebben de autootjes mee?
Heeft Enza, heb jij mijn telefoon?
Kom maar mee. The train is
Mag je?
Yeah. About the Ah, maar Enza? Also in my car.
Yeah, okay.
But it's better here than in.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี paris นอร์ทนะครับ แล้วเรามาโดยรถไฟความเร็วสูงทาลิสข้างหลังนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกัน แต่ว่าต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน เดี๋ยวเราไปเลยครับ 277 Dankjewel. ตัวนี้ แล้ว จุดแรกที่เรามาเที่ยวคือโบสถ์นอตเทอร์ดัม ซึ่งตอนนี้เรามายืนอยู่ที่หน้าโบสถ์นอตเทอร์ดัมเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลัง นั่นคือโบสถ์นอตเทอร์ดัมที่มีชื่อเสียงของ paris นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันด้วย ก็ได้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ตัวโบสถ์นอตเทอร์ดัมนะครับ ซึ่งตัวโบสถ์เนี้ย จะมี สถาปัตยกรรมที่สวยงามก็คือซุ้มประตูทั้ง3ซุ้มมีทางซ้ายตรงกลางแล้วก็ทางขวา ซึ่งแต่ละซุ้มจะบ่งบอกเรื่องราวต่างๆมากมาย นะครับ แล้วก็จะมีด้านเหนือจากซุ้มประตูขึ้นไปจะเป็นรูปของ ประมาณว่าเป็นเซนต์นะครับ เทพเจ้า <laughs> ไม่ใช่เทวดาทั้งหลายทั้งหมด 28 องค์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เหนือขึ้นไปก็จะเป็น รูปของพระแม่ มารี นะครับ แล้วก็พระเยซูอยู่ด้านบนตรงกระจกกลมๆข้างบนนู้น นี่เป็นสภาพภายนอกของนอตเทอร์ดัมซึ่ง ตอนนี้คนเยอะมาก เป็นช่วงเวลาที่แดดดีแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ 8 3 24 1 2 3 เกิน ที่หน้าโบสถ์นอตเทอร์ดัมนะครับ จะมีจุดที่เรียกว่า Zero Point นะครับ หรือ Point of Zero ของ paris ซึ่งเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของการนับหลักกิโลของ paris นี่คือกิโลที่0ของ paris นะครับ อยู่กลางแม่น้ำแซนเลย หรือเขาเรียกว่าสะดือ paris นั่นเอง บรรยากาศในโบสถ์นอตเทอร์ดัมนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมาก แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะประกาศให้เงียบๆนะครับ
Sono andata in chiesa, capito? Le gargoyle, cioè, sì, siamo sempre così in bicicletta in centro. Ci si sposta in bici perché è molto comodo, cioè in bicicletta i bambini hanno il casco, ovviamente perché i mezzi, cioè che quando c'è quello che punteggia, così per Luciano.
เดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูเนาะ
So I want to sign the book.
Where do you come from? Thailand.
สำหรับคนที่มา paris แล้วไม่อยากเดินนะครับ ที่นี่มีจักรยานให้เช่าไว้บริการอยู่ข้างทางหลายจุดทั่วเมืองเลย เพียงแค่เราหยอดตังค์นะครับ แล้วจักรยานก็ออกมาให้เราเช่าได้
บริเวณ ข้างๆโบสถ์นอเทอร์ดามก็จะมีร้านค้าขายของที่ระลึกต่างๆ เรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเลย
ตอนนี้เรายืนอยู่บนสะพานที่ข้ามแม่น้ำแซนนะครับ จากเกาะที่ชื่อว่าเกาะซิเต ซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งของ โบสถ์นอตเทอร์ดัม จริงๆแล้วในแม่น้ำแซนมีอยู่2เกาะนะครับ ก็จะมีเกาะซิเตที่เราไปนอตเทอร์ดัมมา แล้วก็เกาะข้างหน้านั้นเรียกว่าเกาะแซงหลุย นะครับ เป็นเกาะเล็กๆอีกเกาะหนึ่งสามารถเดินข้ามไปได้เช่นกันนะครับ มีอยู่2เกาะอยู่กลางแม่น้ำแซนนะครับ และนี่คือบรรยากาศ ของแม่น้ำแซน ด้านหลังของเรานะครับจะเป็น ที่ว่าการเมืองสมัยก่อนเรียกว่า Hotel de Ville นะครับ ยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารตามสไตล์ฝรั่งเศส
Impressionnant. À savoir qu'il y a aussi des Vénézuéliens en BMX, entraînés par un certain Thomas Allier, qui a fait les Jeux de Pékin pour la France.
Il faut s'illustrer, passer devant, et là, il est vraiment bien positionné. Non, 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 il est en retrait, il est en retrait.
ที่หน้า Hotel de Ville ตอนนี้มีการถ่ายทอดโอลิมปิกนะครับ มีชาวฝรั่งเศสมานอนตากแดดดูโอลิมปิกสบายใจเฉิบเลย
Demi-finale. Et regardez cette école américaine surtout
Loué de la finale. En revanche, on a deux chances de médaille chez les femmes. Stromberg qui termine deuxième de cette dernière demi. On pouvait s'y attendre, le Letton a donné vraiment tout ce qu'il avait pour terminer à cette place.
Et là, en l'occurrence, Van Gent qui, une fois de plus, a réglé la course. C'est vraiment impressionnant, sachant que
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง หน้าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติลูฟร์แล้วนะครับ ซึ่งทางเข้าพิพิธภัณฑ์จะมีจุดที่เป็นจุดสนใจก็คือพีระมิดแก้วกลับหัว ซึ่งอยู่ในหนังของ เรื่องดาวินชีโค้ดด้วย หลายคนมาจะชอบถ่ายกับพีระมิดแก้วกลับหัวตัวนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้ พีระมิดแก้วที่โด่งดัง แล้วด้านหลังจะเป็นพระราชวังลูฟร์นะครับเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์หมดแล้ว ดูบรรยากาศข้างในครับ คนเยอะเลยวันนี้ ส่วนแรกของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับ เราเดินผ่านมาจะเป็นส่วนที่เป็นรูปแกะสลักหินอ่อนนะครับ ซึ่งลักษณะการแกะสลักจะเป็นกรีกเป็นโรมันโบราณคล้ายๆอยู่ที่โรมนะครับ แต่ว่าต่างกันนิดนึงตรงที่ที่นี่นะครับ ถ้าเป็นรูปปั้นผู้ชายนะครับ จะไม่เหมือนที่โรม เพราะว่ารูปที่โรมเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายจะโดนทำลายตรงอวัยวะเพศออกไปหมดเลย แต่ที่นี่ยังเหลืออยู่นะครับ ตรงสุดปลายทางของห้องโถงที่เป็นแสดงการรูปปั้นต่างๆนะครับ จะเป็นรูปปั้นของเทพีแห่งชัยชนะนะครับ หรือว่า Victory นะครับ ซึ่งเป็นเทพีที่ขุดค้นพบได้ที่กรีซนะครับ อายุประมาณก่อนคริสตศักราชก่อนคริสตกาลนะครับ ซึ่งคาดว่าเป็นเทพีแห่งชัยชนะมีปีก แต่ว่าไม่มีตรงหัวและแขนอาจจะหัก ไปแล้ว นี่คือบริเวณโถงของ อาคารที่จัดแสดงภาพวาดของอิตาเลียนนะครับ ที่นี่แหละที่เราจะได้พบกับโมนาลิซาอยู่ ปลายทาง ใช่แล้วเราก็เจอจนได้นะครับโมนาลิซา รูปตัวจริงๆไม่ได้ใหญ่นะครับ เล็กๆเองแล้วก็อยู่หลังกระจกด้วยอยู่ไกล และอีกหนึ่งรูปปั้นที่ทรงคุณค่าที่สุดของลูฟร์นะครับ ก็คือรูปปั้นวีนัสนะครับ ซึ่ง ก็ขุดค้นพบได้ที่กรีกเหมือนกัน อายุประมาณ 2,000 ปีแล้วครับ แต่ว่าตอนที่ค้นพบก็ไม่มีแขนนะครับ แขนก็เป็นอย่างนี้มา ตั้งแต่ตอนนู้นเลย หลังจากเดินชมพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อยู่ 3 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ ตอนนี้เรา ออกมาเรียบร้อยแล้ว พิพิธภัณฑ์ปิดแล้วนะครับ แล้วก็ฟ้ามืดแล้วด้วย ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มกว่า นี่คือบรรยากาศหน้าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ตอนกลางคืนนะครับ
Heute Abend auf dem Zimmer, schließen an. Ja, die Abend auf dem Zimmer, schließen an, legst dich ins Bett und löscht die ganze Scheiße wieder raus. Aus dem Getümmel verschwinden. Das war das wunderschön. Ja, mein Herz ist erfüllt.
Ja,
Du hast jetzt noch irgendeinen Wunsch, wo wir jetzt noch hin können?